เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับ เซ็นทรัลกล้องฟิล์ม ก็ รีวิวขายกันอีกตามระเบียบนะครับ วันนี้ก็จะมากันกับ Bellows นะครับ ตัวนี้เป็น Nikon Bellows
pb-6 และ ps-6
สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บซะส่วนใหญ่นะ แต่มันก็เก่าตามสภาพตอนนี้ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส อีกแล้ว <laughs> ใสบ่อยจัง <laughs> สภาพดีนะครับ ให้ดูเรื่อยๆ ดูกันชัดๆนะครับ ตัวเหล็กเหล็กอะไรนี่สนิมสนมไม่มีนะ เป็นเหมือนวัสดุอันลอยนะครับ ตัวนี้ติดไว้เผื่อว่า อะไรนะผมจำไม่ได้ละนานละ ใช้ครั้งสองครั้งนะครับ ตัวนี้ก็ช่องใส่สไลด์เดี๋ยวจะกลับข้างให้ดูอีกทีนึง ตัวนี้น่าจะเอาไว้จับนะ เพราะว่ามัน อาจจะทำไว้กัน เค็มอะไรพวกนี้มือเค็มๆอะไรนะครับ ตัวนี้หลังๆนี่เขาก็เอาไปทำประมาณว่า ก๊อปปี้พระเครื่องนะครับ แต่จริงๆตัวมันเองก็ ทำเป็นแบบ ก๊อปปี้สไลด์นะครับ การที่จะต้องไปทำเป็นก๊อปพระเครื่องก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเช่นแท่นไฟอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ตัวฟันเลี่ยมเลยไหม ฟันเฟืองเลี่ยมเลย จะมีก็น่าจะเป็นรอยนิ้วมือผมเนี่ยนะ ถ้าจะมีรอยนะ คือใหม่มาก เดี๋ยวจะมาดูพวก ตรงช่องที่เป็น ตัวยืดที่เป็นกระดาษนี้ด้วยนะครับ ข้างล่างเป็นไงครับ ฟันเฟือง ฟันที่สำหรับ เฟืองเดินนะนะ สายไหม ดูตำหนิกันแล้วกันนะครับ แต่ผมจะติอยู่อย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าเนื่องจากตัวนี้ เอาไว้ใน กล่องอีกประเภทหนึ่งนะ ตัวกระดาษอาจจะมี รอยเหมือนกับ สีที่ มันจะเป็นสีขาวๆผมผมผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นจุดๆๆๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอะไรที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ มีฝาปิดตูดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวบิดเบิดอะไรนี่ไม่ชำรุดเลยนะ แข็งแรงทนทานแน่นปึก นะครับผม อ่ะดูตรงนี้กันนิดหนึ่ง ทีนี้ก็มาดูเรื่องกระดาษที่ผมพูดถึงนะ
ใส่แว่นก่อน
เวลายืด
สองฝ่าย
เนี่ยลองดูเม็ดๆอะไรมันเหมือนกับ น่าจะเป็นการเสื่อมสภาพของสีที่เคลือบกระดาษ ตรงนี้อยู่นะครับ
ก็ขนาดเดิม ขนาดเดิม
ยืดที่สุดเลยอ่ะ เลื่อนเข้าไปแล้วก็ล็อก มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสาม นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้า กรัมนะครับ หนักเอาเรื่องนะตัวนี้ ก็มีแท่นมีอะไรยึดสักหน่อยก็ดีนะครับ โอเคครับ เซ็นทรัลกล้องฟิล์มไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาลงเพื่อจะเอา เซนซ่าโบนิก้าตัวนี้นะครับ ทีนี้ดูรางนิดนึงนะครับคลายล็อก คลายให้หมดเลย ก็ ตัวเลขที่อยู่ด้านล่าง ชัด คมชัดทุกตัว อุ๊ย นี่นะครับ คมชัดทุกตัว ผมปรับให้อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ ล็อก โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ